วันนี้จะมาทำซุปมะเขือสไตล์ดิฉันให้ดูนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นแล้วก็เอามะเขือกับปลาทูไปต้มจ้า อันนี้แล้วแต่เด้อจ้าผู้ใดสิใส่ปลาร้าหรืออ่าบ่ใส่ แต่ว่าแอนบ่ใส่เด้อจ้า ต้มสุกแล้วเราก็เอาขึ้นมาพักไว้ให้มันเย็นนะคะ อันนี้นะคะวัตถุดิบของเราต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแดงนะจ้าเสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อปลาทูมาตำกันจ้าตำตำตำให้มันแหลกก็บ่ต้องแหลกคักเด้อจ้าเอาที่ตามใจเราชอบจ้าตำตำตำไปเรื่อยๆค่ะทุกคน <laughs> เสร็จแล้วเราก็เอามะเขือของเรามาใส่ค่ะ แล้วก็ตำตำตำค่ะ อันนี้แอนแบบต้องผ่าพร้อมเด้อจ้าเป็นคนแบบเคยเจอหนอนอยู่ในมะเขือไหมจ้าแล้วก็คันบ่ผ่านี่บ่ได้ต้องผ่าเบิ่งว่าหน่วยใดมีหนอนบ่อิหยังทันอันใดมีหนอนอิหยังก็ตัดถิ้มปาดถิ้มจั่งซี้แหมจ้าทำกินเองสบายใจนี่ล่ะจ้าคันไปซื้อเขาห่าเทื่อเขาตำหนอนมาเราก็บ่รู้เนาะจ้าพู้นแหล้ว <laughs> เป็นใดจ้าฝีมือการตำเป็นตาแซ่บบ่จ้า <laughs> ตำตำตำไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็เอาพริกป่นมาใส่ค่ะ สูตรแอนนี่แบบเฮ็ดพริกป่นนะจ้ะใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาร้า เพราะว่าแอนบ่ได้ใส่ตอนต้ม แอนก็มาใส่ตอนที่ว่าเฮ็ดกับข้าวนี่จ้ะ เวลาเราตำนี่จ้ะ มันก็นัวคือกันล่ะจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ชิมรสดู แล้วเราก็เอาพวกหอมผักชีมาใส่จ้ะพู้นแหล้วก็ตำตำตำยั่วยั่วให้เข้ากันเป็นตาแซ่บบ่จ้า เป็นใดจ้าอ่ะตำตำตำซิมแล้วจางใส่น้ำปลาร้าไปอีกนิดนึง <laughs> น้ำปลานิดนึงพู้นเด้บางเทื่อก็กินคลีนเนาะจ้ะแต่ว่าบางเทื่อก็ขาดปลาร้าไม่ได้ ใส่พริกป่นอีกจ้ารู้สึกว่าไม่ค่อยเผ็ด
โอ้ย เสร็จแล้วจั่งรู้ลืมใส่ข้าวคั่ว